สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลัง แกะกล่องนะครับ แกะกล่องวันนี้ก็ได้รับของฝากจากเมืองหลวงนะครับ ของฝากจากเมืองหลวงก็ได้รับมาเมื่อตอนบ่ายนะครับแต่ว่า ก็เพิ่ง เปิดกล่องแกะกล่องดูนะครับเพราะว่าวันนี้กลางวันก็ขายน้ำอ้อยทั้งวัน ก็เพิ่งได้กลับบ้านมาก็ มาเปิดกล่องนะครับ ก็บอกว่าเป็นของฝากจากบางกอกนะครับ จาก กัลยาณมิตรที่ดีนะครับจาก เฮียผู้ใจดีนะครับส่งมาให้จากเมืองหลวง นะครับ เป็นอ้อย เบลลี่พุดด้านะครับเบลลี่พุดด้า นะครับซึ่งไร่ผมไม่มีนะครับคุณพี่ใจดีก็ ส่งมาให้ นะครับ และก็ นี่ครับ มาตรฐานสากลนะครับ ISO 9000 นะครับห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ห่ออย่างดีรัดยางอย่างดีนะครับเพราะว่า อ้อยแพงก็ ส่งมาแล้วก็ มันจะได้ไม่เสียหายนะครับก็เลยห่อ มาอย่างดีเลยนะครับ จากคุณพี่ทวีนะครับพี่ทวีเฮียทวีนะครับส่งมาให้จากกรุงเทพ เพราะว่า นะครับก็อยากจะแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าของแกมีเยอะแล้วนะครับ มี หลายไร่แล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งให้น้องๆนะครับได้ปลูกได้ขยายพันธุ์กันบ้างนะครับ นี่นะครับก็ลักษณะของ เบลลี่พุดด้านะครับ ลูกไข่นะครับอันนี้มีเอวกิวคล้ายๆกับ นางงามนางสาวไทยนะครับเอวบางล่างน้อย นะครับมีเชฟ เช้งกระเดะเลยนะครับสวย นะครับก็ตัดเป็นท่อนมานะครับท่อนละ3ข้อตา นะครับ3ข้อตาก็นี่ก็เป็นข้อตาสวยๆนะครับข้อตาสวยที่พร้อมจะงอกแล้ว นะครับส่วนนี้นี่อยู่ใน กาบแบบนี้นะครับแน่นอนเลยชัดเจนเลยว่า สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ ที่ตาที่อยู่ในกาบเป็นยังไง เปิดดู นี่สวยนะครับ อยู่ในกาบแบบนี้ งอก 100% นะครับ ในงอก 100% แบบนี้ นะครับเพราะตาเขาสดนะครับตาสดอันนี้ก็สวยนะครับตานี้ก็สวย นะครับ1ท่อน นะครับ ตัดเป็นท่อนมาท่อนละ3ข้อตา นะครับน่าจะเป็น3ข้อตาทั้งหมดนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ห่อมาอย่างดีใช้เวลานะครับ ผมเองเนี่ยส่งให้ลูกค้าก็ ไม่ได้ห่อแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ห่อไม่มีเวลาได้นั่งห่อแบบนี้ นี่แกช่างสรรหา ไอ้นี้สี่ตาครับสี่ตาท่อนนี้ มีรากงอกมาแล้วนะครับท่อนโคนเนี่ย ธรรมชาติเลยนะครับคือรากจะงอกก่อนกว่าต้นปลายนะครับ ต้นปลายเนี่ย หน่อจะงอกก่อนรากนะครับ ส่วนท่อนโคนนี่คือรากจะงอกก่อนหน่อนะครับ แต่นี่ก็ ตานี้ก็พร้อมงอกแล้วนะครับอันนี้ตาก็โผล่มานิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ แกแช่น้ำยามาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะแช่ประมาณ ชั่วโมงเดียวนะครับประมาณชั่วโมงนะครับจะแช่น้ำประมาณชั่วโมงแล้วก็จะเอาบ่มเลยนะครับเพราะว่าก็แช่น้ำยาเร่งรากมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่สวยนะครับสวย ก็พยายามเพาะให้ดีนะครับ เดี๋ยวก็บ่มให้ดีแล้วก็เพาะให้ดีนะครับ ก็พยายาม นะครับเพราะว่า อ้อยแบบนี้นะครับก็ถ้ามันไม่เกิดเราก็เสียดาย ก็ผมก็จะพยายามเพาะทำให้มันเกิดทุกตานะครับอันนี้รากก็เริ่มงอกแล้วนะครับเริ่มงอกแล้ว นะครับ ก็ตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกข้อตาเลยนะครับ เนี่ยตาสวยๆ นะครับ อ้อยเบลลี่พุดด้า นะครับ เมื่อได้เนี่ยตอนนี้พี่ทวีแก สร้าง งานให้ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้พอได้เบลลี่พุดด้าแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนอกจากจะเพาะพันธุ์อ้อยเบลลี่พุดด้าแล้วนะครับ สงสัยผมก็ต้องไปหาหมาพุดเติ้ลนะครับ ปลูกอ้อยเบลลี่พุดด้าแล้วก็ต้องไปหาหมาพุดเติ้ลนะครับมันจะได้ มาช่วยดูแลอ้อยเบลลี่พุดด้านะครับจะได้คู่กันกับหมาพุดเดิ้ล <laughs> นะครับ ถ้าเลี้ยงคู่น่าจะดีนะครับมันก็คล้องจองกันดีนะครับเบลลี่พุดด้าหมาพุดเดิ้ล นะครับ ก็หมาพุดเดิ้ลเอามาดูแลอ้อยเบลลี่พุดด้า นะครับ ปลูกอ้อยเบลลี่พุดด้า เราก็ต้องเลี้ยงหมาพุดเดิ้ล เพื่อให้หมาพุดเดิ้ล ช่วยดูแลอ้อยเบลลี่พุดด้า มันก็ดีเหมือนกัน นะครับสงสัยต้องหามาแล้ว ต้องเลี้ยงหมาพุดเดิ้ลแล้วฮะ ก็จะได้ช่วยดูแลอ้อยเบลลี่พุดด้านะครับอันนี้ก็ตาสมบูรณ์อีกนะครับอันนี้ นี่สมบูรณ์หมดนะครับ ก็ คงจะงอก ทุกตานะครับคงจะงอกทุกตาถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ย ก็น่าจะเกิดทั้งหมดนะครับเพราะว่า ตาสมบูรณ์ทั้งหมดเลย นะครับ ท่อนละสามตาสามตาสวยงามนะครับสวยงาม ผมก็ได้ <coughs> ข่าวว่า นะครับ เป็นอ้อยที่เพาะ เกิดยาก นะครับ พรรคพวกบอกว่าเพาะยากเกิดยากสักหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับคือ ใน5ท่อนนี้นะครับใน5ท่อน3 5 15ถือว่า15ตา15ตาสมมติว่า เกิดทัก10ตามันเกิดทัก10ตานี่ก็ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ถือว่าคุ้มเลย ถึงไม่ถึง10ตาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ ทีหลังเราก็ขยายพันธุ์ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ให้เกิดบ้างแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเพาะไม่เคยปลูกนะครับพันธุ์นี้นะครับก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับแต่ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อ ไม่ให้เจ้าของต้นพันธุ์ เสียชื่อนะครับ พยายามให้เกิดทุกตานะครับเพาะพันธุ์ให้ดีที่สุด นะครับ ก็ผมก็ นะครับ ขอบคุณ นะครับขอบคุณคุณพี่ทวีเทียนใจนะครับจากกรุงเทพ นะครับก็ธรรมดานะครับเราก็มีอะไรนะครับบางครั้งนะครับคนรู้จักกันนะครับเรียกว่าคนรักในการ นะครับคนรักอ้อยแบบนี้นะครับเราก็มีอะไรบางครั้งเราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยน เรียนรู้แลกเปลี่ยนสายพันธุ์กันบางครั้งนะครับ ใครไม่มีพันธุ์อะไรอีกเจ้าหนึ่งมีเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราถือว่าแบ่งปันนะครับแบ่งปันท่อนพันธุ์แบ่งปันความรู้ เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบางครั้งความรู้นะครับอีกคนหนึ่งรู้อีกแบบหนึ่งอีกคนก็รู้มาอีกแบบหนึ่งอันนี้เราก็สามารถพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับเราก็ มาคิดดูไอ้ไหนมันจริงไอ้ไหนไม่จริงไอ้ไหนโอเคไหมไม่โอเคไหมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ปรับปรุงนะครับ และก็ทำนะครับเราก็ จะรู้จะเป็น จะประสบความสำเร็จกันเองนะครับเหมือนกันทุกคนนะครับ ก็คือสมัยนี้เนี่ยโลกโซเชียล ก็คือเราสามารถเรียนรู้กันได้นะครับ ก็ข้อมูลก็มีกันสามารถค้นหาได้นะครับก็คือมันไม่เหมือนกับการปลูกอ้อยสมัยก่อนนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ปลูก สมัยเกือบประมาณ30ปีแล้วนะครับ20กว่าปีเกือบ30ปีมาแล้ว ตอนที่ผมปลูกเริ่มปลูกแรกๆนะครับเราก็ ปลูกแบบยังไงฮะแบบดำน้ำแบบ นะครับงมโคงเขาเรียกนะฮะเพราะว่าคือเราไม่รู้เลย นะครับไม่ได้เรียนรู้จากไหนนะครับปลูกด้วยตัวเอง นะครับก็ปลูกถูกบ้างผิดบ้างก็แรกๆก็ปลูกก็ผิดทั้งนั้นนะครับแล้วก็ มันก็อะไรที่ผิดก็มันก็สอนเราเองนะครับเราก็มาปรับปรุง แล้วก็ ค่อยๆปรับปรุงตัวเองค่อยๆเรียนรู้กันไปจากประสบการณ์ที่ทำนะครับก็ทำให้พอเราปลูกนานๆนะครับเราทำนานๆเราก็ได้รู้ว่า ไอ้นั้นสมควรทำแบบนั้นไอ้นี้ทำแบบนี้ เรา การปลูกอ้อยเรา ขุดหลุมยังไง เพาะพันธุ์ยังไงใส่ปุ๋ยยังไง นะครับเราก็จะเรียนรู้ไปเองนะครับ อันนี้ก็ อย่างอ้อยสายพันธุ์นี้นะครับเนี่ยผมก็ต้องเรียนรู้อีกนะครับ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีกเพราะว่าไม่เคยเพาะไม่เคยปลูก นะครับไม่เคยเห็น นี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรก นะครับ นี่เคยเห็นครั้งแรกก็ต้องเรียนรู้อีกนะครับเรียนรู้จากผู้รู้หลายๆท่าน นะครับที่เขาได้ปลูกแล้วก็ทำมาก่อนเราก็จะได้เรียนรู้จากเขานะครับ เพราะว่า ความรู้ยังไงนะครับ เราเรียนรู้จากผู้รู้นะครับคือดีที่สุด นะครับอะไรเราไม่เข้าใจ เราก็สามารถศึกษาหาความรู้จากผู้รู้คนที่มีประสบการณ์ มากกว่าเราหรือว่ามีประสบการณ์มาก่อนเราที่เขาทำมาแล้วนะครับเราก็ค่อยขอความรู้จากเขาได้นะครับ เพราะเหมือนอย่างผมเนี่ยปลูกอ้อยมานานก็จริงนะครับแต่เหมือนอย่างสายพันธุ์นี้ก็เป็นครั้งแรกยังไงก็ต้อง สอบถามแล้วก็เรียนรู้จากคนที่ปลูกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดไม่ อะไรฮะ ก็คือ จะได้ดีนะครับก็คือ จะทำได้ดีที่สุดนะครับถ้าเราเรียนรู้จาก นะครับผู้มีความรู้และก็ผู้มีประสบการณ์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ทวีเทียนใจนะครับจากกรุงเทพนะครับที่ส่งท่อนพันธุ์มาให้นะครับสวยงามมากๆนะครับสมบูรณ์ทุกตา นะครับยังไงก็ขอให้ครอบครัวของพี่ทวีเทียนใจนะครับแล้วก็พี่ทวีพร้อมทุกๆคนนะครับมีความสุข นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับขอให้มีความเจริญเจริญร่ำรวยเงินทองกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ